สวัสดีค่ะ วันนี้ MameawJa นะคะ จะพามาทำสเต็กเนื้อซอสพริกไทยดำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำผักที่จะใช้เป็นเครื่องเคียงนะมาล้างทำความสะอาด ปอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีแครอท ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน แล้วก็พริกหยวกค่ะ พริกสดนะคะ เราจะทำการซอยแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับทำซอสพริกไทยดำค่ะ กระเทียมล้างปอกเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาสับให้ละเอียดเหมือนเช่นกันค่ะ หอมแดงล้างปอกเปลือกทำความสะอาด แล้วนำมาสับให้ละเอียดเช่นกันค่ะ เนื้อนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตัวเนื้อ อ่า แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบเป็นแบบติดมัน ก็เลือกเป็นแบบติดมันมา ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ มีดังนี้ค่ะ เนื้อที่เราหั่นไว้นะคะ ผักเครื่องเคียง น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกป่น พริกสดที่เราสับเอาไว้นะคะ พริกไทยดำป่น แล้วก็หอมกระเทียมสับค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน เรามาลงมือทำกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เติมเกลือป่น น้ำมันพืช น้ำตาลทรายเล็กน้อยลงไป จากนั้นนะคะ เราจะนำตัวผักเครื่องเคียงลงมาต้มให้สุก ยกเว้นตัวพริกหยวกนะคะ ผักสุกแล้วนะคะ เราจะตักพักเอาไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เติมน้ำมันพืช น้ำมันพืชจะใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เมื่อกระทะแล้วก็น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ เราจะนำตัวพริกสดนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมลงไปผัดให้หอมให้สุกเลยค่ะ ค่ะเมื่อสุกแล้วนะคะ เราจะนำพริกไทยดำลงไปผัดต่อ ตอนนี้จะหอมและค่อนข้างฉุนมากเลยนะคะ เมื่อผัดเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมเครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไป ผัดเครื่องปรุงรสต่อให้ละลายแล้วก็เข้ากันนะคะ จากนั้นจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เคี่ยวซอสต่อจนเดือดนะคะ จากนั้นเราก็จะเติม ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ชิมรสตามใจชอบนะคะ สำหรับเรานะจะออกเค็มนำหวานค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเคี่ยวตัวน้ำซอสต่ออีกนิดนึงค่ะ ปิดไฟแล้วก็เติมพริกป่นลงไป เนื่องจากว่าตัวพริกไทยแล้วก็พริกสดนะคะ ทำให้ซอสเผ็ดมาก เราก็เลยเติมพริกป่นไปนิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็พักตัวซอสทิ้งไว้ ตั้งกระทะให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชนิดหน่อย เราจะนำตัว พริกหยวกแล้วก็เนื้อนะคะมาย่าง ระดับความสุกของเนื้อขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ จะเป็นแบบ สุกปานกลางหรือว่าสุกเลย เสร็จแล้วเราก็จะตัดจานเสิร์ฟได้ค่ะ
เจ้าเป็นอะไรกับข้า ไม่เห็นที่ลิงชมข้า ไม่ต้องการอะไร อย่ายุ่งกับข้า ไปอยู่กับข้า เจ้า พวกมันต้องเป็น นางเหลือเป็นคนของข้า เจ้าก็เช่นกัน เพียงแค่ข้าจะไหนเจ้าไม่มีความสุข
ตัวน้ำซอสนะคะ เราสามารถเก็บเอาไว้ได้นานค่ะ นำไปเป็นผัดไก่ซอสพริกไทยดำ ผัดหมูซอสพริกไทยดำก็ได้นะคะ ส่วนตัวผักที่เราต้มกับน้ำมันพืช แล้วก็ตัวเกลือป่นน้ำตาลทรายเล็กน้อย จะเพิ่มรสชาติให้ตัวผักค่ะ แล้วก็เพิ่มความมันวาวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ